การ์ตูนเทอมนี้งานเยอะมากเลยเนาะ
จริงทั้งงานโรงเรียนงานที่บ้านปนกันไปหมดเลย
ใช่ไหมเวลาพักก็ไม่มีเวลาจะกินข้าวยังแทบไม่มีเลยเนี่ยเครียดอะ
วันนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยจะเป็นไมเกรนตายอยู่แล้วเนี่ย
โรงเรียนคือสถานที่ที่คนส่วนใหญ่อยู่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน แต่ทำไมสถานที่ที่ควรเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นพื้นที่ที่ทำให้นักเรียนหลายคนรู้สึกกดดัน เครียด และหมดแรงใจ ยังมีนักเรียนหลายคนไม่กล้าทำตามสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะกลัวว่าจะไปไม่ถึงฝัน ทั้งที่จริงแล้ว สิ่งที่เรารักและรอยยิ้มของเราก็สำคัญไม่แพ้ความสำเร็จเหมือนกัน ได้เวลาสร้างสีสันให้ชีวิตในโรงเรียน เพื่อให้ทุกความทรงจำเป็นภาพงามที่ยิ้มได้เสมอ
อย่างเช่นโรงเรียนบางปะกงบวรวิทยายนของเรา ที่เข้าร่วมโครงการธรรมนูญสุขภาพ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ
โรงเรียนของเราส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน
โรงเรียนบางปะกงบวรวิทยายน ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในทุกด้าน จึงสนับสนุนกิจกรรมหลากหลายภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโครงการ To be Number One วงโยธวาทิต นาฏศิลป์ การแพทย์ ภาษา กีฬา ตลอดจนกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ป่าชายเลน ในเรื่องของการกินอยู่โรงเรียนเราก็ไม่เคยมองข้าม เราดูแลนักเรียนด้วยสิ่งเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความใส่ใจ ทั้งสุขาที่สะอาด ตู้กดน้ำฟรีตามจุดต่างๆ ถังขยะแยกขวดรีไซเคิล และอาหารที่ครบถ้วนสำหรับทุกคน เพื่อให้ทุกวันในโรงเรียนเป็นวันที่น่าอยู่และน่าจดจำ
โรงเรียนของเราเปิดกว้างและให้ความเคารพใน แอล จี บี ที คิว พลัส สำหรับผู้ที่ต้องการไว้ผมยาวตามเพศสภาพ ก็สามารถยื่นใบรับรองแพทย์เพื่อขออนุญาตได้ค่ะ
และโรงเรียนของเรายังมีกฎเกณฑ์ที่ช่วยให้ทั้งคุณครูและนักเรียนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข กฎระเบียบเหล่านี้ไม่เพียงสร้างระเบียบวินัย แต่ยังช่วยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่อบอุ่น ปลอดภัย และเต็มไปด้วยมิตรภาพ
เพราะโรงเรียนของเราดูแลกันเหมือนคนในครอบครัว ทำให้ทุกคนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุ่นใจ ห่างไกลจากความเครียด ส่งผลให้ทั้งร่างกายและจิตใจแข็งแรง มีความสุข และพร้อมเปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆในทุกวัน